วิเคราะห์การเล่นกองกลางตัวรับสไตล์บุสเกต เคยได้ยินประโยคในตำนานของวิเซนเต้เดลบอสเกเฮดโค้ชทีมชาติสเปนกันไหมครับว่า คุณดูเกมคุณจะไม่เห็นบุสเกต คุณดูบุสเกตคุณจะเห็นทั้งเกม ประโยคนี้ช่างสวยงามแต่ก็ไม่สามารถขยายความได้มากนัก ดังนั้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ที่มาของประโยคนี้กัน ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าบุสเกตนั้นเป็นกองกลางตัวรับสไตล์ deep lying playmaker หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกองกลางตัวโฮบอล ดังนั้นเขาไม่ใช่กลางรับประเภทที่ว่าตัดเกมจ๋า แต่เป็นคนที่คอยเชื่อมบอลเปลี่ยนแกนบอลส่งบอลไปยังแดนกลางและแดนหน้าต่างหาก การส่งบอล อาวุธหลักของบุสเกตแน่นอนคือการส่งบอลที่แม่นยำ เขาคิดเร็วกว่าคนอื่นเสมอ ทำให้เกิดการออกบอลที่แม่นยำทีมทั่วไปเล่นกัน สองถึงสาม จังหวะ บาร์ซ่าเล่นหนึ่งจังหวะ บุสเกตเล่นแค่ครึ่งจังหวะ ชาบี้เฮร์นันเดสกล่าวไว้ เมื่อพื้นที่ฝั่งหนึ่งของสนามเต็มไปด้วยคู่แข่ง บุสเกตจะเปลี่ยนแกนการโจมตีด้วยบอลยาวไปอีกฝั่ง เพื่อเริ่มทำเกมรุกขึ้นใหม่และเขาก็ยังมีลูกส่งแนวลึกที่แม่นยำมากๆอีกด้วย ซึ่งเคล็ดลับการส่งบอลแม่นจริงๆแล้วหัวใจหลักๆอยู่ในหัวข้อถัดไป การ support ตลอดเวลาที่คนที่มีบอลมีคู่แข่งกดดัน บุสเกตจะยืนต่ำกว่าลายของเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง เพื่อคอยลดความกดดันให้เพื่อน และสร้างพื้นที่ว่างให้ตัวเอง การ support ที่ถูกตำแหน่งทำให้เขามีพื้นที่และเวลาในการส่งบอลได้อย่างแม่นยำมากขึ้นด้วย และจังหวะนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเพื่อนร่วมทีมกำลังบุกอยู่แต่บุสเกตไม่อยู่ในเฟรมด้วยซ้ำตรงกับประโยคที่ว่า คุณดูเกมคุณจะไม่เห็นบุสเกต และบอลก็ถูกส่งให้เขาที่ยืนในตำแหน่งที่ได้เปรียบ และเปลี่ยนบอลไปโจมตีอีกฝั่งทันที เพราะการที่เขายืนตำแหน่งที่ได้เปรียบตลอดเวลา ทุกคนสามารถฝากบอลกลับมาที่เขาเมื่อส่งบอลไปข้างหน้าไม่ได้ ซึ่งตรงกับคำว่าคุณดูบุสเกตคุณจะเห็นทั้งเกม นั่นเองครับ เกมรับ หากพูดถึงกองกลางตัวรับ ทุกคนคงจะนึกถึงคนที่สามารถเข้าสกัดและปะทะได้อย่างหนักหน่วง แต่บุสเกตไม่ใช่บุสเกตเป็นคนที่เล่นเกมรับฉลาดและเข้าปะทะน้อยมากยอห์นครัฟเคยเอ่ยชมไว้ว่า ดูบุสเกตเป็นตัวอย่างสิไอ้หนูนี่ tackle แค่เกมละสองถึงสามครั้งเท่านั้น บางเกมผมเห็นเขา tackle ไปแต่ครั้งเดียว แต่ก็สามารถแย่งบอลกลับมาได้ ก็โดยการอยู่ให้มันถูกที่และถูกเวลาน่ะสิ